Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ ตลาดโดยรวมวันนี้ก็เขียวๆแดงๆนะครับก็คือเขียวครึ่งแดงครึ่งเนาะแต่ว่าก็มีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปเน้นเรื่องนั้นกันเลยดีกว่าครับโดยเฉพาะในส่วนของเจ้า Luna Classic เนาะวันนี้ราคา Bitcoin ก็มาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อย นะก็ถือว่าทรงยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าที่หนักกว่า Bitcoin ก็คือเจ้า Luna Classic นะครับเพราะว่าเจ้าตัว Floki Pepe หรือเหรียญอื่นๆเนี่ยก็เริ่มที่จะถ้าเกิดว่าไม่ลงก็คือบวกขึ้นมาแต่ว่าเจ้าตัว Ustc นะครับแล้วก็ตัว Luna Classic ก็คือติดลบลงมาเลยแม้กระทั่งตัว Luna สองจุดศูนย์ เองก็ติดลบลงมานะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว Luna Classic เนี่ยลงไปถึง สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับวันนี้ครับมันเกิดจากอะไรเนื่องจากว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะครับที่ได้มีการ เอ เอ็ม เอ กันรอบแรกไปแล้วถูกไหมครับรอบที่สองมานะครับแล้วก็ตอนนี้ในส่วนของตัว ที เอฟ แอล ซี อี โอ ของตัว สองจุดศูนย์ นะครับยืนยันว่าตัว Luna Classic แล้วก็ตัว Ustc ที่พวกเขาถืออยู่เนี่ยจะถูกเผาเนาะภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งชุมชนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่กี่เดือนข้างหน้าในเมื่อศาลกำหนดว่าต้องภายในเดือนนี้วันที่สามสิบนะอันนี้ก็ทำไมถึงต้องประวิงเวลาซึ่งก็มีหลายๆคนตั้งคำถามแล้วก็เดี๋ยวผมจะย้อนในส่วนกลับไปวันที่สิบสามเดือนมิถุนายนนี้นะครับที่ว่าคุณแคทเนี่ยเขาเคยบอกเอาไว้เกี่ยวกับกรณีนี้ด้วยคือแบบผมเป็นคนที่มาก่อนการมากซึ่งการเผามันก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ถูกไหมครับแต่ว่าก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้หรือว่าอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าตามที่เขาบอกซึ่งกรณีนี้คุณแคทเคยบอกว่าวันที่สิบสามนะที่ผมรายงานไปเนาะว่าตัว Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะถูกถอดออกไปแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เกิดมาจากการฉ้อโกงถูกไหมครับหรือว่าถ้าเกิดไม่ถูกถอดออกเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนให้มีการชุมชนเกิดขึ้นมาเหมือนกับตัว Luna Classic เนาะแต่ว่าหลังจากนั้นครับจำคำพูดของเขาได้ไหมที่เขาบอกว่าราคามันจะปั๊มอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะลงมาเหมือนกับตัว Luna Classic แล้วก็ตัว Luna Classic แล้วก็ตัว Ustc แล้วก็ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะต้องถูกเทลงดามแบบแรงๆนะครับก่อนที่จะมีการเผาซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้ก็มีการเผา Luna Classic ครั้งที่แบบใหญ่มากนะครับเพราะว่าตอนแรกไม้แรกก็เผาไปที่ สี่พันห้าร้อย ล้านเนาะต่อมานะครับก็ไล่เลี่ยกันเลยก็มา ห้าพัน ล้านแล้วก็ต่อมาสุดท้ายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ล้าน Luna Classic ที่ถูกเผาในวันนี้เนาะซึ่งพอดูแบบนี้นะครับมันมากกว่าที่ Binance เผาในส่วนของต้นเดือนที่ผ่านมาอีกเนาะแล้วทีนี้ครับก็มีคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันเผาแล้วก็เป็นผลบวกขนาดนี้แต่ทำไมราคามันถึงดั้มลงมาแบบแบบขนาดนั้นเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ครับคุณแคทก็เคยบอกไว้ว่าการที่ ที เอฟ แอล ประวิงเวลาแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการจงใจที่จะไม่ทำตามที่ศาลเขาบอกนะครับแล้วก็ต้องการที่จะโยกย้ายหรือว่าเตรียมแผนการอะไรหรือเปล่าถึงไม่เผาเลยเพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ใช่เงินของคุณด้วยและที่สำคัญนะครับที่ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยคือมันจบแล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นประวิงเวลาแล้วบอกว่าสามารถที่จะดำเนินการได้ในทันทีนะครับแต่ก็ทันทีแล้วทำไมต้องรออีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าล่ะเพื่อที่จะทำการให้ได้กำไรจากส่วนต่างราคาที่มันเกิดการดำถูกไหมครับ แต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาครับที่ Luna Classic มีการเผาจำนวนมากขนาดนั้นแต่ราคามัน dump ลงมา ผลมันเกิดมาจากว่าในส่วนของตัว Exchange เนาะที่ชื่อว่าในส่วนของตัว btcturk เนาะตัว btcturk นะครับประกาศว่ามีการแฮ็กส่งผลให้สกุลเงินดิจิตอลสิบ สกุลเงินนะได้รับผลกระทบ แล้วก็การฝากและการถอนจะถูกระงับเนาะซึ่งสิ่งนี้เองครับมันก็ส่งผลในส่วนของตัว Luna Classic ด้วยเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเลยทำให้มีการ dump ลงมามากขนาดนั้น ซึ่งสิ่งนี้เองครับคนเขาก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่คุณแคทเขาพูดก่อนหน้านี้อาจจะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันประจวบเหมาะกับการที่เขา burn มากๆเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถูกแฮ็กซึ่งสิ่งนี้เองครับที่เขาบอกว่าตัว Luna สองจุดศูนย์เนี่ยอาจจะประวิงเวลาที่จะทำการโอนย้ายถ่ายเทหรือว่าแปลงเหรียญหรือว่าเล่นแง่อะไรเพื่อที่จะทำการให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากๆเนาะก็ทำการที่จะได้กำไรกลับมาบ้างจากการที่เขาลงทุน Luna สองจุดศูนย์ไป ซึ่งสิ่งนี้ครับเขาก็ยกตัวอย่างหนังเรื่องนึงอันนี้ผมก็เคยดูเหมือนกันนะเมื่อตอนโน้นครับยังสมัยเรียนมหาลัยแบบเก่าแก่มากนะครับเป็นหนังที่เกี่ยวกับในส่วนของการขายหุ้น short หุ้นนะครับตอนนั้นหนังเรื่องนี้มันพูดถึงในส่วนของหุ้นถั่วเหลืองของอเมริกาในสมัยนั้นนะครับที่มันมีการ short ก็คือว่าบริษัทเนี่ยถูกทางรัฐบาลครับสั่งปรับไปเนาะแต่ก็ให้ลบในส่วนของตัวหรือว่ายึดในส่วนของตัวเงินทุนก้อนนั้นก็เหมือนกับตัว Luna Classic ที่กลตสั่งให้ตัว ที เอฟ แอล ลบไปครับแต่ตอนนั้นเขาก็มีบริษัทที่เป็นนอมินีหรือว่าเป็นบริษัทลูกเอ๊ะทำยังไงนะถึงจะทำให้เกิดกำไรเกิดขึ้น ซึ่งเขามีบริษัทนอมินีอยู่สองอันนะครับหรือเหมือนกับเป็นบริษัทพวกเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำการที่จะไปตั้งซื้อในราคาที่มันถูกๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับให้บริษัทที่เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่มีหุ้นตัวนั้นอยู่ในตัวนะครับทำการปล่อยข่าวโลกมาแล้วทำการเทขาย พอเทขายปุ๊บทีนี้คนเห็นแล้วบอกเฮ้ยตลาดมันแดงแล้วมันไม่มีข่าวดีเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วคนก็เริ่มเทขายเทขายส่งผลให้เกิด domino effect มีคนเทขายขึ้นเรื่อยๆแล้วบริษัทบริษัทนั้นก็ไม่ทำผิดคำสัญญาของกลตที่ว่าห้ามหรือว่าโยกย้ายถ่ายเทแต่ว่าเป็นบริษัทลูกของเขาที่ทำแล้วกลตก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เทหุ้นหุ้นเดียวครับเขาเทหุ้นหลายหุ้นครับแบบหลายหุ้นมากเป็นการแบบว่าเป้าหมายมีแค่หุ้นหุ้นเดียวคือคือหุ้นของตัวเหลืองครับแต่ว่าเขาเทหุ้นแบบหลายสิบตัวเพื่อที่จะเป็นการปลอมแปลงหรือว่าแทรกแซงเข้าไปว่าไม่ให้สามารถรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเขาคือเป็นการเทขายหุ้นตัวเหลืองไปแล้วหลังจากนั้นครับพอเขารองในราคาที่ถูกแล้วให้ให้บริษัทหนึ่งรองซื้อในราคาที่ถูกและอีกบริษัทหนึ่งทำการ short ลงไปด้วยพอมันเกิดแบบนั้นปุ๊บเขาก็ได้แบบกำไรมาแบบเยอะมากหลังจากนั้นต่อให้กลตยึดเงินหรือว่าสั่งปิดบริษัทตัวแรกไปเขาก็มีส่วนต่างตรงนี้ไปจ่ายให้กับบริษัทลูกของเขาที่เป็นนอมินีหนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นเหมือนที่คุณแคทเขาพูดก็ได้ว่าหลังจากนี้พอ Luna สองจุดศูนย์ กับ Luna Classic เนี่ย dump ลงมาแรงๆแล้วมันก็จะรีกลับไปแบบแรงๆครับและหลังจากนั้น สองจุดศูนย์ ก็จะหายไปเพราะว่าตอนนี้นะครับก็มีการวางเดิมพันของตัว Luna พุ่งสูงขึ้นไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ไปแตะหนึ่งล้านล้านตัว Luna Classic นะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นว่าตอนนี้การ staking เนี่ยคือกลับมาแล้วครับถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีการถอนออกไปเนื่องจากว่ามีข่าวว่า ที เอฟ แอล เนี่ยกำลังจะถูกปรับจากกลตถึงแม้ก็มีการ ถอนออกไปเพื่อที่จะทำการเทขายเนาะแต่สุดท้ายแล้วพอไม่ได้มีการ burn ออกมามีคนก็เริ่มที่จะซื้อเข้ามาเก็บนะครับเพราะว่าราคามันถูกถูกไหมซื้อเข้ามาเก็บแล้วก็เอาไป stake ไว้กินดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของเงินทุนนะครับหรือว่าการ staking หรือว่าเงินที่อยู่ในส่วนของ Cold Wallet ของนักลงทุนเนี่ยก็คือปลอดภัยนะจะเป็นแค่ในส่วนของกระดานของตัว บี ที ซี Truck เท่านั้นนะครับที่มีปัญหาเนาะอ่ะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็คือว่าตัว Luna Classic ยังคงปลอดภัยดีแต่ว่าก็มีแรงเทขายขึ้นมาเนาะจากที่เราได้เจอข่าวดีๆแบบนี้ที่มีการเผามากขนาดนี้ราคาจะพุ่ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นว่าโอ้โห มันมาประจวบเหมาะตอนที่เราเผาพอดีเนาะคือเราเริ่มเผาปุ๊บเนี่ยครับก็คือราคาดีลงเลยเพราะปกติแล้วทันทีที่มีการเผาไม่ว่าจาก Binance จากตัว Luna ซี อี โอ หรือว่าจากตัว Luna Casino จากตัว Deep หรือจากตัวโอ้โหหลายๆตัวเนี่ยข่าวออกมาปุ๊บมันจะบวกครับแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเออ มันเหมาะเหลือเกินที่มีการเผาครั้งที่แบบใหญ่มากๆนะครับแต่ราคากลับถูก dump ลงอันนี้ก็ถือเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะเหมือนที่คุณแคทก็ว่าเนาะ และเดี๋ยวเราคงต้องรอให้เรื่องราวอะไรต่างๆมันสงบแล้วก็เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดได้ก่อนนะครับว่ากระเป๋านั้นเป็นของใครบ้างเนาะแล้วก็มีการโอนย้ายถ่ายเทอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันก็มีการโอนย้ายถ่ายเทเกิดขึ้นนะจากในส่วนของตัว บี ซี ซี Truck เนาะเพราะว่ามันมีการโอนธุรกรรมหลายสิบครั้งเลยนะครับแบบประมวลผลแบบเร็วมากนะอันนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าหลังจากนี้เขาจะแก้สถานการณ์ยังไงเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของเหตุการณ์ที่มันเกิดข้อสงสัยเนี่ยเพราะว่าวันนี้เวลา สองจุดสาม ustc นะเป็นเวลาของต่างประเทศของฝั่งอเมริกานะครับก็มีปริมาณธุรกรรมที่มันเกิดขึ้นนอกจากกระดานแลกเปลี่ยนนะที่เพื่อนๆสามารถเห็นกระเป๋าได้นะที่เป็นตัว Terra หนึ่ง สี่ เอส ห้า นะครับแล้วลงท้ายด้วยตัว จี จี เจ เนาะก็มีการขายออกไปนะครับหลังจากนั้นก็มีการถอนแล้วก็โอนย้ายเงินออกไปที่ตัว Terra หนึ่งสามหกสาม นะครับลงท้ายด้วยตัว เอ็น คิว เนาะหลังจากนั้นครับก็มีการกระจายออกไปอีกที่ตัว Terra หนึ่งสี่ นะครับโอนไปออกมาแบบนี้จนกระทั่งโอนไปที่ในส่วนของตัว Binance ครับซึ่งธุรกรรมนี้เป็นการแฝงเข้าไปเพื่อที่จะทำให้เกิดความซับซ้อนแล้วก็ไม่สามารถที่จะบ่งชี้ถึงตัวแหล่งที่มาได้นะถึงกรรมสิทธิ์ว่าเอ๊ะใครเป็นเจ้าของกระเป๋านี้แล้วก็มีการสลับกระเป๋าไปมาไปมาอันนี้คือมันเป็นการจงใจนะครับโดยปกติแล้วการที่แฮกเกอร์ทำแบบนี้มันค่อนข้างจะแปลกเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดแฮกเกอร์แฮกได้ขายได้ปุ๊บจะรีบเอาเงินออกไปทันทีแต่อันนี้มันมีการสลับกระเป๋ามากเกินไปเลยทำให้คนเกิดข้อสงสัยเนาะว่าทำไมถึงต้องสลับกระเป๋าแล้วก็ให้มันซับซ้อนขนาดนั้นเพราะว่ากระเป๋าทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยมันถูกเตรียมมาไว้แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเวลาเพียงแค่ไม่นานนะจาก ศูนย์สองจุดศูนย์สาม นาฬิกานะก็มาเป็น ศูนย์สองจุด หนึ่งห้า คือเวลาผ่านไปไม่นานประมาณ อ่าสิบสองนาทีนะก็ได้โอนผ่าน Binance ทั้งทั้งที่สลับกระเป๋าไปมาคืออันนี้เขาบอกว่ามันมีการเตรียมกระเป๋าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแฮกเกอร์คนนี้เนาะแล้วก็มีการโอนย้ายไปโอนย้ายมาแล้วก็เป็นไปได้หรือไม่นะครับที่กองทุนเหล่านี้ต้องการที่จะหลบแล้วก็หลีกเลี่ยงกฎระเบียบในกรณีที่กกต.เขามีการตัดสินมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะมีการค้นพบกระเป๋าเหล่านี้นะครับซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะเป็นการตั้งข้อสังเกตนะของคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็น developer ในส่วนของตัว Terra Classic เนาะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครเนาะก็ขอให้ developer เขาสืบไปจนเจอนะครับว่าเป็นใคร เดี๋ยวเราก็จะได้ดูแล้วว่าเป็นวาฬตัวไหนเนาะเพราะว่าวาฬเนี่ยเขาก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับการที่เขาจะเทขายเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะอ่ะอันนี้ก็ต้องดูกันครับว่าถ้าเกิดว่า developer เขาระบุมาได้ว่าเป็นวาฬหรือว่าเป็นแฮกเกอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะได้รู้กันหลังจากนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูข่าวเนี่ยมันก็จะออกมาจากหลายๆแง่มุมหลายๆเหตุการณ์เนาะเพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆครับต้องปล่อยเวลาสักวันสองวันเพื่อให้ฝุ่นเนี่ยมันหายตลบนะครับปล่อยให้น้ำมันนิ่งให้มันใสจนเห็นสาเหตุที่แท้จริงเนาะแล้วตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไป FOMO ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปกลัวอะไรมากนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับในช่วงของเวลาที่เราตื่นตระหนกเนาะก็ปล่อยให้ใจเย็นๆก่อนครับรอดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ Flow นะครับเพราะว่าวันนี้ BlackRock ก็ไม่ได้ซื้อเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ Grayscale แล้วก็เจ้าอื่นอีกเนี่ยก็ยังที่จะขายออกไปโดย Grayscale ก็ขายไปที่ สามสิบสี่จุดสอง ล้านดอลลาร์นะครับ เอฟ บี ที ซี ก็ขายออกไปที่ สี่สิบสี่จุดแปด ล้าน แล้วก็ ARK ขายออกไปที่ ยี่สิบแปดจุดแปด ล้าน โดยรวมแล้วขายออกไปที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าโอ้โห มาตอกย้ำซ้ำเติมตลาดช่วงนี้นะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ตลาดเขียวขึ้นมาเลย เพราะว่า บี ที ซี Flow เนี่ยก็ทำการที่จะขายออกอยู่เรื่อยๆนะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ช่วงของกลางเดือนจะเข้าไปปลายเดือนเนาะ หวังว่าปลายปลายเดือนเนี่ยจะมีแรงกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ